ครับยบช่องวัยรุ่นรถไถแดนใต้ครับ วันนี้ก็มา ลงสวนปาล์มหลังบ้านแล้วครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เนี่ยครับน้ำมันเหลือ มาจะทำงาน อากาศเดี๋ยวร้อนมั่งเดี๋ยวเย็นมั่ง เนี่ยมันเหลือก็ลงครับ ว่างๆก็ ลงมา ข้างหลังบ้านเอารถลงมาแล้วครับเอามาตัดสวนปาล์มของตัวเอง แต่มันเหลือครับ เนี่ยว่างก็ลงว่างก็ลงครับลงได้เลย ว่างตอนไหนก็ลงตอนนั้นครับ นู่นไฟนู่นก็ นั่นนะ รอยตรงนี้ก็ยังไม่ได้ตัดตีมรกต เพราะว่าพออ่านข้าวถึงก็ต้อง ออกไปทำงาน แต่ว่าน้ำมันเหลือก็เนี่ย อะไรเข้า รถก็ได้เข้าบ้านครับลงมาหลังบ้านครับ เนี่ยครับ เนี่ยรอยมรกต เนี่ยมรกตมาจวงก้นเดี๋ยวน้ำมันเหลือมาจวงก้น เนี่ยตัดกว่านี้ นี่ก็ตัดไม่จะได้รถตีครับ ตัดไม่จะได้ตัวตีตรงนู้นก็ไม่จะได้ตัดตี เนี่ยตัดได้ต้น เนี่ย อันนี้มาควายนี่อย่างควายนี่ นั่นนะควายนี่ นะครับตัดเป็นต้นเป็นต้นมาเป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่ ไม่มีแดดครับมัน ไม่มีแดดครับเราสัก2-3 ชั่วโมงแล้วแหละ ไม่มีแดดอากาศอยู่แบบนี้ ลมพัดเย็นๆครับ ไม่รู้คนที่ตก แล้วไม่รู้ว่าตกควายน้อย ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าลมพัด อากาศเย็น ไม่มีแดด นี่ตอนนี้ก็ได้ตัดนู่นอะไรตอนในตัดตอนข้างหน้านู่นมา ไอ้ตอนข้างล่าง ตอนหลัง เนี่ยได้ตัดตอนหลัง เนี่ยตอนข้างหลังนี่ก็ได้ตัด นั่นน่ะได้ตัดไอ้ตอนหลังมา นั่นมาเป็นต้นเป็นต้นอยู่ อันนี้ก็รอก่อนนู่นนั่นน่ะก็พอขึ้นนะ ขึ้นหน่อยๆอันนี้ก็ตัดมาแต่เดียว ป้ามก็แค่3 ปีแล้วครับ นี่เดี๋ยวก็ลงตรงนี้ไปเลย บายเลยบรรยากาศ ไม่มีแดด มอช่วง บ่ายโมงบ่ายสองนั่นนะครับโอ้แดดจัดอย่างเลย พอช่วงเช้า แสงอาทิตย์ขึ้นครับ กำลังร้อนเลย พอได้เริ่มโมก็ร้อนแล้วว่างนี่ ช่วงหน้าร้อน ใบย่างก็เริ่มเตะเลยครับนั่นนะ มอช่วงก่อน เตะลงมาตัดก็ยังเป็นใบแดงๆอยู่ อันนี้ใบแดงก็ไม่ค่อยมีไอ้นี่เลย นับเตะยศลงมาเลย ทางต้นก็เต็มเลย ทางต้นก็เตะนั่นแหละพอเริ่มเตะ มีกี่วันครับบุกลุยอ่านกันแล้วครับ พอหลายเพลงก็เริ่มหยุดกันแล้วครับหยุดย่างครับหยุดกรีดย่างหยุดตัดย่าง เดี๋ยวพอใบเต็มใบแก่มัดรมมดกับส่วนย่างครับพอดีไปช่วงเดือน6เดือนพฤษภาประมาณปลายเมษาพฤษภา ปลายเดือนเมษาหรือว่า พฤษภา ก็เริ่มเลยครับ เริ่มเปิดหน้าย่างไม่เริ่มเปิดหน้ากรีดไม่นะครับ แต่ดีได้คนมากันช่วยเลย แต่คนสักห้ารองห้าใบย่างเต็มทีนี้ ก็เริ่มใส่ปุ๋ยอะไรครับ เริ่มได้ลุยงานกัน เข้ามาเอากันไม่ค่อยทันแล้วครับ เพราะเป็นช่วงจังหวะที่ ฝนตกเลยครับใบยางเต็มครับ พอดีเลยใส่ปุ๋ย เปิดหน้ายางเปิดกรีนใหม่ครับ ช่วงจังหวะโอกาสดีเลย เพราะมันแล้งมานาน แล้งมาเป็นเดือน 2 เดือน เดือน 4 เดือน 5 ใบยางก็หมด พอเริ่มเต็มเริ่มแก่ดีครับ เริ่มฝนตก นี่ตัดหญ้าใส่ปุ๋ย เปิดหน้ายางใหม่ครับ เนี่ยลมพัดอะไรยอดปาล์มอะ ลมพัดแต่แดดไม่ออก ครับ พบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวลงตัดไฟนี้แล้ว